วันนี้เรา มีงาน จัดส่งลูกค้าหนึ่งหลังครับ เป็นเต็นท์ popup อลูมิเนียม อันนี้เป็นรุ่น หน้าต่าง ด้านข้างใหญ่ สามารถมุดเข้าไปได้ ในกรณีที่ติดตั้ง บนรถกระบะ สามารถขึ้นด้านหลังได้ อันนี้เราตรวจเช็คสินค้าก่อนลูกค้ามารับครับ ให้ดูภายในครับ จะมีถุงรองเท้าให้ เป็นฟูกกำมะหยี่ พื้น memory foam มีไฟ LED ให้ อันนี้ไซส์นี้เป็นไซส์ 1.45 ครับ หลังใหญ่นอนสบายเลยทีนี้ อันนี้ลูกค้าจะวางท้ายกระบะ เหมาะสมมากครับ โอเคครับผม
ไปลองปีนขึ้นไปดูดิ ลองไปดูดิ ลงบันไดขึ้นไปได้อ่ะเก็บโทรศัพท์ก่อนนะลองปีนขึ้นไปดูดิ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปข้างนอกก็ไปนั่งเลย
เออเออเวลา เออ ถ้ามันเป็นยังไงก็ได้
แต่ก็ขึ้นไปนั่งเลย เอาขึ้นได้ไหมขนาดนี้
ไอ้นี่ถ้าขึ้นลงบ่อยๆเอาไว้ใต้ที่นอนนะ จะได้ไม่เหยียบ ให้นอนแล้วค่อยเอา
3 5 15เนี่ยขาดไป5 เซน ขาด5 ฟุตไป5 เซน
เรายกฟูกที่บ้านขึ้นไปเลย
โอเคครับ ตกลงสรุป ลูกค้าให้ร้านติดครับ
ไปร้านติดตั้ง
โอเคครับลูกค้าติด bed rack มา ตอนนี้ต้องแก้ประตูหน่อยครับ เพราะว่า ประตูเขาปิดสูง มันติดมันแค่ใส่รัดช่วย
ติดนี่เพิ่งเคยติดแคลรี่บอยมาดีกว่าตอนนี้
ใช่ แล้วไปแกะ
แกะ
แกะออกไปไว้ทิ้งที่ไหนวะบ้าน
โอเคครับ